อุ้ยต่อไปเราเรา สีเหลืองสีเหลืองพวกเราต้องชนะอ้า อุ้ยทำไมสีเหลืองเจอแต่ด่านยาก
ทำได้เหมือนทำได้มา
ๆเอาจริงนะสีเหลืองเจอแต่ด่านยากๆ
เฮ้ย
ก็กลับมาพบพวกเรากันอีกแล้วนะคะพี่นุ่นค่ะ
อุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map อะไรกันนะคะอุ้มมี่มันจะเป็นการแข่งขันใช่ไหม
ใช่เป็นรูปใช่ไหมมีสีเหลืองสีแดงสีฟ้าน้องอุ้มอยู่สีแดงพวกนี้อยู่สีเหลืองนะคะ
โอเค
มันจะมีร่องใช่ไหมเรามันจะมีท่าให้เราใช่ไหมถ้าเกิดมันถ้าเกิดมันจะพิมพ์ว่ายากหรือง่ายต้องมาดูเอาอาจจะแพ้ก็ได้นะ จะแพ้หรือจะชนะต้องดูเอาเห็นไหมมันแพ้ว่าบอกว่าแพ้แบบนี้เลยค่ะพี่นุ่นนี่
อือหือ
ก็แบบ
ทำไงอ่ะเขาให้ทำไงอ่ะนั่นคืออะไร
มันมีร่องใช่ไหมเห็นไหมมันจะให้เราท่าใช่ไหมมันมีท่าบินอยู่พวกนี้แต่เนี่ยแบบ hardcore ใครก็ผ่านไม่ได้เห็นไหม
พี่ยิ่งงงๆอยู่นะว่าอะไรคืออะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูหนูโชว์อุ้ยต่อไปมันเป็นการแข่งขันสีเหลือง <laughs> นี่โดนคักๆอย่างมาที่นี่แหละ
ไหนไหน
เอ้าสีฟ้าสีฟ้าต่อไปเป็นสีพวกนี้แล้ว <laughs> พวกนี้โดนแน่สีเหลือง
เอ้ยพวกแกลุ้นหน่อยสิว่าใครจะเป็นคนชนะ โอ้ยนี่ก็ตกเหมือนกันหนอ
เกือบชนะพวกนี้แต่แพ้ไปนึง เขายังไม่ต่อไปพวกนี้ชัวร์เชื่อ
อ้า
พวกนี้
มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
พวกนี้กดพวกนี้เห็นไหมมันมีลูกศรใช่ไหมเราสควอตใช่ไหมเอาพวกนี้กดตรงนี้นี่เห็นไหมเออเห็นไหมแล้วกดกดตรงปากมันกดตรงปากแล้วเออว้า
เย้ พี่ผ่านมาได้ผ่านมาได้ค่ะยูฮู
อุ้ย
ต่อไปใครต่อไปใครอุมี่อุมี่อุมี่
เอาเจ็ดคูณเจ็ดคูณนี่เท่าไหร่อ่ะ
อุมี่สู้
คูณสิบได้เท่าไหร่คุณนี่ไม่รู้
ๆเจ็ดสิบไง
เจ็ดสิบอ้าว
เจ็ดคูณสิบก็เจ็ดสิบไง
ลืมอ่ะ วันนี้หนูทำผู้ชนะแน่เลยทีมนะว่าผู้นี้ชนะ ว่าแต่นี้ผู้นี้จะได้ยี่สิบ อุ้ยไม่
ไงครับพี่นุ่นสวัสดีค่ะ อุ้ยสวัสดีน้องๆด้วยนะ
น้องพัง
สวัสดีค่ะ
วิธีผู้เนี่ยทีนี้ อุ้ย
มารอดูการแข่งขันนะคะรอดูการแข่งขันเด้อ
ไม่ผ่านแน่ๆไม่ผ่าน
เขาต้องทำไงเขาต้องทำไงอุ้ย เขาผ่าน
มัน hardcore เลยนะเนี่ยอันนี้คุณนี่หนูยังไม่ผ่านเลย Hardcore
พี่นุ่นได้อยู่ทีมสีเหลือง น้องอุ้มมี่อยู่ทีมสีแดง
สีแดง ศูนย์นะคะวันนี้อุ้ยวันนี้เกือบชนะไม่จะสีที่ชนะ อุ้ย อุ้ยหนูหลับไปแล้ว
ใครใครอุ้มมี่ อุ้มมี่
โอ้ง่าย
ง่าย
ง่าย
ง่ายยังไงอ่ะ ยืนตรงๆ
ได้ปึ๊บ
ยู
ครับผมมัน
น้องอุ้มมี่ชนะค่ะ
ผมมันเก่งอะครับ
น้องอุ้มมี่ผ่านค่ะ
ผมมันเก่งอยู่แล้วครับผมอุ้ยเขาอยู่ดีหนูขึ้นมาสามสิบเลยอะคุณนี่ของหนูอะเพิ่งสิบพี่แต่มันอยู่ดีมันขึ้นสามสิบเลยอะ นี่
คะแนนน่ะเหรอ
เออตอนนี้หนูได้สิบแทนหนูจะได้สิบแต่มันได้สามสิบเลยอะมันค้างปะเนี่ย
เขานับคะแนนรวมหรือเปล่าก็เพื่อนหนูก็เล่นไปแล้วไง
อ๋อโอเคโอเคโอเคเขาเราเงินรัว
เฮ้ย พี่นุ่นน่ะ
สู้ๆอุ้ยไม่เป็นไม่มีทาง
อันนี้คืออะไร นี่คืออะไร
ยากเฮ้ยพวกนี้กดบินเหมือนเดิมกดเลยกดเลยพวกนี้อ้า
อ้าว
เฮ้ยชนะสองคนเฮ้ยอยู่ดีมันก็ได้เต้นดิอุ้ยได้สี่สิบ โอ้ย
ก็พี่ไงตกเมื่อกี้
ผ่านสองคนตกคนนึง สีเหลืองชนะ
เย้ สีเหลืองชนะค่ะ
ต่อไปหนูหนูเปลี่ยนโอ้ยเราอยู่ในทีมเดียวกันแล้ว
เฮ้ยเราอยู่ทีมเดียวกันแล้วอะน้องอุ้มมี
บางครั้งมั่นรวนไงมันจะไม่สามารถบางครั้งเราเล่นรอบสองมันจะไม่สามารถเปลี่ยนได้มันรวนเนี่ย
เออเราเราอยู่สีเดียวกันแล้วว่ะ
จับผมเนี่ย
ดูอันนี้ อันนี้เขาจะเล่นกันยังไงเนะฮะ มันต้องกดตรงไหนแต่ตัวเนี้ย
กดตรงบินเหมือนเดิมนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้แค่ไปยืนตรงรูปหัวใจเห็นไหม
อุ้ยผ่านคนนี้ผ่านเก่งอ่ะ
อันนี้หนูก็ผ่าน
เก่งอ่ะ
จริงเหมือนกันทีมต่อไปทีมเราเราไม่ต้องพูดหรอก สีเหลืองมีอยู่หนึ่ง อูสีเหลืองมีแค่สามคนโดนจับไปแน่
อุ้ยอันนี้ อันนี้เราต้องทำไงอ่ะเนี้ย กระโดดเหรอ
อันนี้ อันนี้เราต้องผ่านช่องไปที่เดิมที่หนูเจาะอันหัวใจนั่นแหละเห็นไหมเอ้า
อุ้ยเขาตกอ่ะ
พวกหนูเคยเป็นแบบนี้เหมือนกันพวกนี้แต่หนูกดอันนี้ไงบิดปุ๊บไปอยู่ตรงชันใช่ไหมหนูว่าชนะเฉยเลย
วิอุ้มอุ้ม
โอ้ยหนูกลัว โอ้ยหนูไม่ผ่านแน่เลยอันเนี้ยหนูยากอ่ะเอาโห
บินไงบินไง
เอากดบินกดบิน ว้า
ยู น้องอุ้มมี่ผ่านค่ะ
ผมมันเก่งอะค่ะ โอ้ ยากคือสีแดงแพ้แน่ๆโคตรยาก
อันอันนี้เขาต้องกดตรงไหนอ่ะนั้นอ่ะ
กดบินเหมือนเดิมพวกนี้แต่มันจะยากขึ้นไงเห็นไหม
อุ้ยเขาผ่านอ่ะ
ไม่มันบอกว่าตกเมื่อกี้เขาตกน้ำเมื่อกี้เขาแค่กระโดดขึ้นมาเฉยพวกนี้
เอาเหรอเขาต่อไปต่อไป อันนี้หุยหุยหุย
เฮ้ย
ท่าเขาเจ๋งมากอ่ะ ดูดิ ผ่านมาอย่างฉลุย
สวัสดีครับ
อุ้ยเขาไปตั้งเยอะไปสี่คนเลยอะผ่านไหมล่ะผ่านไหมล่ะผ่านไหมล่ะ
จะเป็นการรวมกลุ่มนะพี่เดี๋ยวเราจะได้นั่งด้วยกันและอี อุ้ย easy
แค่นอน
ใช่เอ้าคนนึงนอนตกนะ คุณนึงนอนตกน้ำเลยแพ้เลย ต่อไปเป็นเราเนี่ยวันนี้ไม่ต้องถามแต่เราอยู่สีเหลืองไง วันนี้ต่อไปเราต้องแยกสีกันแล้วนะดีใจไหม
ต่อไปต่อไปใครอะต่อไปใคร
โอ้ ไม่เป็น
อุ๊ยจะรอดได้ยังไงอะบินเหรอกดบินเหรอ
เป็นไม่ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ ไม่
อู้ มีใครผ่านไหม
ไม่
ไม่ม
เขาแค่กระโดดขึ้นมาเฉยๆเขาแกล้งเกมไง
ี
ต่อไปเป็นเราไม่ต้องพูด
อ้ายพี่นุ่นกับน้องอุ้มมาอยู่ในสนาม
ว้า
อันนี้คืออะไรอ่ะเราต้องเราต้องเราต้องกดอันไหนกดนี้เหรอ
กดก่อนนะแป๊บนึง
พี่นุ่นพี่นุ่นกับน้องอุ้ม
อยากกินจังตกใจ
พี่นุ่นพี่นุ่นกับน้องอุ้มผ่านค่ะ
สีแดงกับสีเหลืองชนะ สีเหลืองเสมอ
สีเหลืองชนะเย่
เสมอ
เสมอกันมันเสมอกันไง
เอ้าเอ้าทำไมสีเราไม่เปลี่ยนอ่ะพวกนี้ เอ้าเดี๋ยวนะทำไมเราไม่เปลี่ยนอ่ะพวกนี้มันยังอยู่สีเหลืองอยู่วะ เฮ้ย
น้องน้องน้องสู้ๆ
น้องน้องพี่เป็นกำลังใจให้
อันนี้น่าจะผ่านนะน่าจะผ่านนะ
ว้า
ผ่าน ตบมือให้เขาด้วยค่ะ
ใจอ่ะอุ้ยน้องคนนี้น้องคนนี้ จะผ่านไหมเอ่ยดูการพี่คนนี้
มาดูคนนี้คนนี้จะผ่านหรือเปล่า มาเลยมาเลยมาเลย
น้องชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
บินบินบินกระโดดเลย
What?
yes เราเราเชียร์ทีมเขาด้วยเหมือนกันนะ
ต่อไปต้องเป็นหนูอะ
น้องมี่ความหวังความหวังของทีมความหวังของทีม
เราคุณเจ็ดได้ไงวะ เราคุณเจ็ด
สิบสี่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 ลูกสิบสี่ yes เย้น้องอุ้มผ่านแล้ว โอ้ลุ้นมากลุ้นมากลุ้นมากโอ้โหสุดยอดสุดยอด
น้องขึ้นมาสิบนะเนี่ย
มารอดูเขากันมารอดูเขากัน
เขาไม่ผ่านชัวร์ อุ้ยง่ายมาก
ผ่านไหมเขาจะกระโดด
อยากโชว์ด้วย
ว้าว
มันถ้าเกิดขึ้นมันทำไมเขาไม่เอามันตรงเหมือนที่เมื่อกี้จะไปนี่เห็นอะมันโคตรโชว์เทพ
แบบเจ๋งๆไง
โชว์เทพให้สาวดูไงเขาเห็นสาวมาดูก็เลยโชว์เทพให้สาวดูไง
ต่อไปต่อไป ต่อไปที่โอ้โหใครเนี่ยใครเนี่ยเขาอยู่ทีมไหนเนี่ย
ทีมฟ้า เฮ้ย
หุยเขารู้ได้ไงอ่ะ
มันจะมีภาพใช่ไหมพวกนี้มันจะเป็นวันนี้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 
ทำไมรู้เหรอไม่เป็นพี่อ่ะ
เดาเอา ไม่ ทางอย่างยาก นี่รู้ไหมทำไมมันนี่มันเห็นไหมก็เลยก็เลย
พี่ไม่ผ่านเลยอ่ะ จุย
วันนี้วันนี้ไม่เราผิดหวังรู้ไหม นี่เนี่ย ไม่ต้องมาเสีย
ทำไมพี่ไม่ได้อันนี้ง่ายแบบนั้นบ้างอะ
ก็เขามันดวงดีแล้วมันดวงอุ้ยมันยากมากมันคือผ่านอ่ะ ปี น้องอุ้มผู้ที่เสียดีน้องอุ้มแบบเนี้ยหนูได้เป็นใช่ไหม
ต่อไปเขา
อู้ง่ายมาก
โอ้ง่ายมากเลยอันเนี้ย
แล้วแค่กดท่านั่งอ่ะใช่ไหมคุณนี่เห็นไหม
นอนก็ได้
เห็นไหม ตีลังกายังได้อ่ะ
เจ๋ง
เก่งไป อุ้ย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 ดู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 
อุ้ยสีเหลืองสีเหลืองความหวังของทีม
อุ้ยอู้ไม่ผ่านยากมาก
ก็ยากเหมือนพี่เลย
แต่มันง่ายอุ้ย
ได้ไหม
ไม่ได้ อย่าเป็นอย่าเป็น
เอฟ ซี พี่นุ่นสวัสดีค่ะค่ะ
วันนี้ครับเชื่อปะ เดี๋ยวสุดท้ายใช่ไหมวันนี้
เอาน้องไปไหนน้องไปแข่งแล้วเหรอ
มันไม่แข่งแล้วน้องผมลืมลืมไปฟัง
ห้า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  เย
ฉลาด้ล้ำ
เออ
แต่เกิดมีคูณสิบไม่มีอะไรให้ดูกันตรงนู้นอ่ะ เอากเอามามามาอยากได้คุณบอกสีเหลืองต่อไปผู้นี้ก็ได้ พี่นุ่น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 
ดูเขานอนแบบสบายใจเฉิบอะสี
พี่นุ่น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 นี่
โอ้สีแดงขึ้นมาเป็นหกสิบแล้วอะ
เอ้า
อุ้ยต่อไปเราเรา สีเหลืองสีเหลืองพวกเราต้องชนะอ้า อุ้ยทำไมสีเหลืองเจอแต่ด่านยากๆเอาจริงนะสีเหลืองเจอแต่ด่านยากๆ
ทำได้แบบนี้ทำได้มา เฮ้ย
เฮ้ย
ยากมากเลยนะเนี่ยมันทำได้อะ สีแดงชนะอุ้ยกัน
โอ้สีอุอุตส่าห์ได้ตั้งห้าสิบสีแดงได้หกสิบเฉยเลยอะ
หกสิบกับห้าสิบอะไรมากกว่ากัน
อุ้ยพี่เปลี่ยนแล้ว
เอ้า
พี่อยู่ทีมสีฟ้าแล้วจ้า
ดูสีเหลืองเหมือนเดิมไหมของหนูไม่เปลี่ยนอะ
เธอกับฉันเราอยู่คนละทีมกันแล้วนะจ๊ะอุ้ม ต่อไปเราก็จะเป็นศัตรูกัน
ต่อไปขอเป็นพี่นุ่นนี่สาธุ ต่อไปเป็นผู้นี่ต่อไปเป็นผู้นี่ต่อไปเป็นพี่นุ่นนุ่น
เนี่ยเนี่ยคนนี้เขาเทพมาก สวดยอด
ต่อไปเป็นต่อไปผู้นี่พี่นุ่นนี่ผู้นี่ผู้นี่ผู้นี่โอ๊ย เดี๋ยวนะทำไมป้าเขาเป็นสีเหลืองมันมีเนี้ย ทำไมไม่ใช่ผู้นี่วะ
สีเหลืองทีมหนูนะหนูต้องเชียร์ทีมหนูด้วย
สีเหลืองสู้สู้สีเหลือง
เฮ้ยเขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วทีมพี่ ยาฮู ไอ้น้องโอมี่
ว้าหนู
อุมี่อุมี่สู้สู้อุมี่อุมี่สู้สู้อุมี่สู้ตายอุมี่ไว้ลายสู้ตายสู้สู้อุมี่สู้สู้โอ้โหถึงไม่ใช่ทีมตัวเองแต่เราก็ต้องเชียร์น้องนะคะยูฮู
โอ้ ง่าย
น้องอุ้มผ่านค่ะเก่งมากเลยน้องอุ้มมี่สุดยอดเลย
ของวันนี้ได้สิบก็ได้สิบด้วยกัน ต่อไปเป็นวันนี้แน่นอน
ไม่เชียร์สีแดงหรอก
สีแดงแพ้ไปเลยสีแดงแพ้ไปเลยสีแดงแพ้ไปเลยแดงแพ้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 
อือหือ ยูฮูเอาผ่านเฉย
ต่อไปเป็นพี่นุ่นนี่ต่อไปเป็นรุ่นนี่สาธุสาธุ
พี่นุ่นจริงๆด้วยอ่ะวี
อุ้ย
มีด่านก็มีมีกระโดดไหม
ไม่พี่ก็กดกระโดดด้วยพลังอ๋อไม่กระโดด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 ว้าว
อ๋อ ผ่านเฉยผ่านเฉยยูฮ
ต่อไปเป็นอุ้มต่อไปเป็นอุ้มสาธุ
ู เป็นไงเป็นไงตอนนี้สีฟ้าก็ขึ้นคะแนนเป็นยี่สิบแล้วนะจ๊ะ
เพื่อนต้องทำให้ได้นะเธอคือความหวังของฉันอุ้มง่ายมาก
ง่ายง่ายง่ายผ่านแน่นอน แค่ยืนนิ่งๆอ่ะ จบเลย
นั่นไง
สวดยอด
เห็นไหมหนูได้ยี่สิบเหมือนกัน
โอ้ตอนนี้คะแนนยี่สิบเท่ากันหมดเลยนะคะสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองเนี่ย
เขาเก่งทั้งทีมทุกทีมเลย ดูสิปลาถอยวันนี้ต้องแพ้แน่นอน
แล้วต่อไปเขาเขา
อุ้ยมันด่านยากมาก
สู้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 สีฟ้าสีฟ้าสู้สู้
แพ้ชัวร์
สีฟ้าสีฟ้าสู้สู้ โอ้ย
อย่า easy ต่อไปเป็นน้องอุ้ม ทำไมมันไม่เป็นหนูเลยว่าหนูกะ
ทีมหนูน่ะทีมหนูน่ะ
อุ้ย ง่ายมาก เอ้า
สุดยอด
โอ้สีฟ้าดิสีฟ้าแล้วพี่นี่สีฟ้าแล้วคิดว่าจะรอดปะ
เนี่ยอันเนี้ยยากอ่ะไม่รู้ว่าใครผ่านได้
โอ้ เป็นไปไม่ได้แน่ๆเฮ้ย
เฮ้ยเขาผ่านได้เก่งมาก
อ๋อเขารอตอนที่มันป้าปากแล้วค่อยทะลุไปไงเขาถูกต้องแล้วจำน้ำใช้ อุ้ยสีหนูจะชนะไหมเนี่ย
ต่อไปสีไหนอ่ะ
โอ้ง่ายมาก easy ถ้ายืนตัวตรงมันก็มาหาฉัน
ว้าว
เป็นไง easy
ยูฮู
ทีมเรียนชนะ
นี่ไงสีแดงสามคนเลยเนี่ย
พวกคุณแพ้แน่
ถ้าผ่านสามคนนะเขาคะแนนนำเลย อุ้ยมีคนพิมพ์ว่า easy ด้วยอ่ะ ผ่านให้ได้นะจ๊ะ easy อ่ะ
อุ้ย
อุ้ยผ่านคน
อุ้ยคนหน้ามันไปแล้วสี่สิบเอ้าเท่ากันเลยเท่ากับหนูเลยนี่
อุ้ยสีฟ้าได้สามสิบเองอ่ะต้องมาแล้วป้าสีฟ้าเราต้องมากอบกู้โลกให้กับเพื่อนของเรา กอบกู้โลกกอบกู้โลกกอบกู้โลกให้กับเพื่อนของเราอุ้ยฝั่งไหนวะ
ปากหนูใช้ด้วย
หกสิบจ้า สีฟ้า
เฮ้ย เฮ้ยแล้วเดี๋ยวว่ามันไม่ได้ให้หกสิบอ่ะ
ก็ผ่านสามคนเลยไงเมื่อกี้
อู้สี่คนเพิ่มเจ็ดสิบแน่นอน
โอ้อุมี่
โอ๊ ยง่ายอ่ะ
โอ้โห ง่ายบ้านป้าแกดิดู ดูโดนัทหมุนมาขนาดนี้ ใครผ่าน ใครผ่าน ใครผ่านได้ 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 ไม่มีเลย
เอ้ยหนูผ่านหนูผ่านหนูผ่านเด้หนูผ่าน
<laughs>
สีฟ้าชนะสีฟ้าชนะจ้าสีฟ้าชนะ
สีพี่นะ <laughs> สีฟ้าคือสีของพี่นะ
เนี่ยเอาใหม่แล้วไม่ติทัน
โอเคค่ะ น้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ พี่นุ่นกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่นุ่นกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
บายบายค่ะทุกคนขอไปแข่งอีกรอบนึงก่อนนะมันไม่ไหวอะสาว